สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวกันในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจโลกของความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์กันเอ่อในระดับพื้นฐานนะครับ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ อ้างอิงมาจากส่วนสำคัญของการเตรียมสอบ CISSP เลย
ค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นแหล่งข้อมูลที่ครอบคลุมมาก ๆ นะคะ
ใช่ครับ เหมือนเป็นสารานุกรมด้านนี้เลยก็ว่าได้ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเออจะมากลั่นเอาเฉพาะแก่นความคิดที่สำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็มุมมองที่น่าสนใจออกมา เพื่อให้เราพอจะเข้าใจภาพรวมของภัยคุกคาม แล้วก็การป้องกันในโลกดิจิทัล โดยไม่ต้องลงเทคนิคจ๋ามากไปนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากจากแหล่งข้อมูลนี้เลยนะคะ คืออยากให้เข้าใจว่าภัยคุกคามทางไซเบอร์เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ภาพจำแบบว่าแฮกเกอร์ใส่ hood ในเงามืดอย่างเดียวนะคะ ตามมาตรฐานอย่าง NIST เอส พี แปดศูนย์สามศูนย์ เนี่ยเขาแบ่งที่มาของภัยคุกคามเป็น สี่ กลุ่มใหญ่ ๆ เลย
มีอะไรบ้างครับ สี่ กลุ่มนี้
ก็จะมีภัยจากผู้ไม่หวังดีหรือ adversarial อันนี้ก็คือพวกแฮกเกอร์หรืออาจจะเป็นคนในองค์กรเองที่ไม่พอใจก็ได้นะคะ สอง คือภัยจากอุบัติเหตุหรือ accidental ค่ะ อันนี้ก็พวกความผิดพลาดของผู้ใช้งานเอง สาม คือภัยจากโครงสร้าง structural พวกอุปกรณ์ ซอฟต์แวร์ทำงานผิดพลาดไปเอง และสุดท้ายคือภัยจากสภาพแวดล้อม environmental ค่ะ เช่น ภัยธรรมชาติ ไฟดับอะไรพวกนี้
โห ฟังดูมันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ ปกติเราจะนึกถึงแต่กลุ่มแรกพวกแฮกเกอร์
ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วทุกแหล่งที่ว่ามาเนี่ย มันสร้างความเสียหายได้ร้ายแรงพอกันเลยนะคะ แล้วบางทีมันก็เชื่อมโยงกันด้วย
อ๋อ เช่น คนทำพลาดก็เลยเปิดช่องให้โดนโจมตีได้ง่ายขึ้น อะไรแบบนี้
ถูกต้องค่ะ ประมาณนั้นเลย
ครับครับ แล้วทีนี้ที่องค์กรเขาต้องลงทุนสร้างสิ่งที่เรียกว่ากรอบการทำงานด้านความปลอดภัยที่ดูซับซ้อนเนี่ย มันเข้ามาช่วยจัดการภัยพวกนี้ยังไงครับ แล้วมันเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวเราๆท่านๆด้วยไหม
เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ กรอบการทำงานหรือ security framework เนี่ย มันเหมือนเป็นเอ่อพิมพ์เขียวหรือแผนที่นะคะ ช่วยให้องค์กรเห็นภาพรวม แล้วก็จัดการความเสี่ยงจากภัยทุกรูปแบบที่ว่ามาได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น
ไม่ใช่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ทำตามสัญชาตญาณอย่างเดียว มันช่วยให้แน่ใจว่าเออ ได้คิดเรื่องป้องกันตรวจจับตอบสนองครบถ้วนหรือยัง ส่วนที่ถามว่าเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวเราไหม เกี่ยวแน่นอนค่ะ เพราะกรอบการทำงานดีๆ เนี่ย มักจะรวมข้อกำหนดเรื่องการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลเข้าไปด้วย ตามกฎหมายหรือมาตรฐานสากลต่างๆ ดังนั้นถ้าองค์กรทำตามกรอบการทำงานที่ดี ข้อมูลเราก็จะปลอดภัยขึ้นตามไปด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือการวางรากฐานให้แข็งแรงนั่นเอง ทีนี้ลองมาดูตัวภัยคุกคามที่มาจากผู้ไม่หวังดี ที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆ กันก่อนดีไหมครับ อย่างเอ่อ เอส คิว แอล injection เนี่ยครับ มันทำงานยังไงทำไมถึงอันตรายครับ
เอส คิว แอล injection นี่ถือว่าเป็นเทคนิคคลาสสิกเลยนะคะ แต่ก็ยังใช้ได้ผลอยู่เรื่อยๆ คือลองนึกภาพว่าเว็บส่วนใหญ่มันจะมีฐานข้อมูลอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ เก็บข้อมูลลูกค้าสินค้าอะไรพวกเนี้ย
ครับ
พวกเว็บขายของเว็บบอร์ด
ใช่ค่ะ
ทีนี้เว็บก็มักจะมีช่องให้เรากรอกข้อมูลเข้าไป เช่น ช่องค้นหา ช่องล็อกอิน ช่องคอมเมนต์ เอส คิว แอล injection เนี่ย เอ่อ มันคือการที่ผู้โจมตีเขาใส่แบบว่า โค้ดคำสั่ง เอส คิว แอล ที่เป็นอันตรายแฝงเข้าไปในข้อมูลที่กรอก แทนที่จะใส่ข้อความธรรมดาธรรมดา
อ๋อ แทนที่จะพิมพ์ชื่อสินค้าก็ใส่เป็นโค้ดแทน
ประมาณนั้นเลยค่ะ ถ้าเว็บนั้นเขียนมาไม่ดีพอ ไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลที่รับเข้ามาดีๆ เนี่ย โค้ดอันตรายนั้นก็จะถูกส่งไปประมวลผลที่ฐานข้อมูลโดยตรงเลย
เหมือนส่งคำสั่งพิเศษแทรกเข้าไปกับข้อมูลปกติ แล้วผลที่ตามมาล่ะครับ
ผลลัพธ์นี่ร้ายแรงได้หลายระดับเลยค่ะ ตั้งแต่เอ่อดึงข้อมูลลับในฐานข้อมูลออกมาหมดเลย
เช่น
เช่น รายชื่อลูกค้าพร้อมรหัสผ่าน ข้อมูลบัตรเครดิต หรืออาจจะไปแก้ไขข้อมูล เช่น เปลี่ยนราคาสินค้า ลบข้อมูลผู้ใช้ หรือที่แย่ที่สุดคือทำลายฐานข้อมูลทิ้งไปเลย หรืออาจจะใช้ฐานข้อมูลนั้นเป็นฐานในการโจมตีระบบอื่นต่อได้อีกค่ะ
โห แค่ช่องกรอกข้อมูลธรรมดาธรรมดา กลายเป็นประตูสู่หายนะได้เลยนะครับเนี่ย น่ากลัวมาก แล้วอีกอันที่ดังไม่แพ้กันคือ phishing phishing ที่บอกว่าเหมือนการตกปลาหลอกเอาข้อมูล อันนี้มันมีหน้าตาหรือกลเม็ดที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
Phishing นี่จะเน้นโจมตีทางจิตวิทยามากกว่าเทคนิคโดยตรงนะคะ เป้าหมายคือหลอกให้เราเชื่อ แล้วก็มอบข้อมูลสำคัญให้เขาเองเลย
มาแบบเนียนๆ
ใช่ค่ะ รูปแบบที่เจอบ่อยสุดก็คืออีเมลปลอม ที่อาจจะอ้างว่ามาจากธนาคาร บริษัทขนส่ง โซเชียลมีเดีย หรือหน่วยงานราชการก็ได้ เนื้อหามักจะแบบว่าสร้างความรู้สึกเร่งด่วน ตกใจกลัว หรือไม่ก็เสนออะไรที่น่าสนใจมากๆ เพื่อหลอกให้เราคลิกลิงก์หรือเปิดไฟล์แนบค่ะ
แล้วลิงก์พวกนั้นก็จะพาเราไปหน้าเว็บปลอมที่หน้าตาเหมือนของจริงเป๊ะเลยใช่ไหมครับ ให้เรากรอก username password
ถูกต้องค่ะ หน้าเว็บปลอมพวกนี้ทำมันเนียนมาก เพื่อดักจับข้อมูลที่เรากรอกเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลล็อกอิน บัตรเครดิต หรือข้อมูลส่วนตัวอื่นๆ ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันมีรูปแบบที่เจาะจงมากขึ้นด้วยนะคะ อย่าง Spear Phishing เนี่ย ผู้โจมตีเขาจะทำการบ้านมาอย่างดีเลย รู้ข้อมูลส่วนตัวเราบางอย่างทำให้สร้างอีเมลปลอมที่ดูน่าเชื่อถือขึ้นไปอีก
อ๋อ รู้ชื่อ รู้ตำแหน่งอะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ หรืออย่าง Whaling อันนี้จะพุ่งเป้าไปที่ผู้บริหารระดับสูงในองค์กรโดยเฉพาะเลย เพราะคนกลุ่มนี้มีอำนาจเข้าถึงข้อมูลสำคัญได้เยอะค่ะ
ฟังดูน่ากลัวขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับ จาก เอส คิว แอล injection ที่เจาะระบบตรงๆ มา phishing ที่หลอกคน แล้วก็ยังมี malware malware อีก อันนี้เหมือนเป็นคำรวมๆของโปรแกรมร้ายๆ ใช่ไหมครับ พอจะยกตัวอย่างหรือวิธีที่มันซ่อนตัวเก่งๆ ได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ malware หรือ malicious software ก็คือซอฟต์แวร์ใด ๆ ก็ตามที่ออกแบบมาเพื่อสร้างความเสียหาย หรือทำงานโดยที่เราไม่อนุญาต มีหลายประเภทมากเลยค่ะ เช่น ไวรัสที่ติดไปกับไฟล์อื่น worm ที่กระจายตัวเองผ่านเน็ตเวิร์กได้ โทรจันที่หลอกว่าเป็นโปรแกรมดี แต่แอบทำเรื่องร้าย
Ransomware ที่เรียกค่าไถ่
ๆ ใช่ค่ะ ransomware ที่เข้ารหัสไฟล์ เรียกค่าไถ่ แล้วก็มีพวก spyware ที่แอบเก็บข้อมูลเราส่งกลับไป
โห เยอะมาก แล้วที่ว่ามันซ่อนตัวเก่งๆล่ะครับ มันซ่อนยังไงอะ
มันมีเทคนิคซับซ้อนเยอะเลยค่ะ อย่างเช่น rootkits พวกนี้จะฝังตัวลึกมาก ๆ ในระดับแกนของระบบปฏิบัติการ หรือ โอ เอส kernel เลย
ลึกขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ หรือบางทีฝังในเฟิร์มแวร์ของฮาร์ดแวร์เลยก็มี ทำให้มันทำงานได้โดยที่เอ่อระบบปฏิบัติการหรือโปรแกรมแอนตี้ไวรัสทั่วไปมองไม่เห็น หรือตรวจจับยากมาก
เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ในบ้านเราที่เราไม่รู้
ประมาณนั้นเลยค่ะ อีกตัวอย่างก็คือ shims อันนี้เป็นเทคนิคที่แทรกโค้ดเข้าไป ดักหรือแก้ไขการทำงานของโปรแกรมอื่น ทำให้มัลแวร์สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของโปรแกรมปกติได้ โดยที่โปรแกรมเดิมไม่รู้ตัวเลยค่ะ
อื้อหือซับซ้อนจริงๆ พอเห็นภาพภัยคุกคามที่มันหลากหลายขนาดนี้ ทั้งจากคน ระบบ อุบัติเหตุ ธรรมชาติ มันก็ยิ่งเห็นความจำเป็นของการมีเกราะป้องกันที่ดีนะครับ ซึ่งก็นำเรากลับมาที่เรื่องหลักการและเครื่องมือป้องกัน ที่เราคุยกันไว้ตอนต้นเรื่องกรอบการทำงาน อย่าง NIST Cyber Security Framework ที่ยกตัวอย่างมา ช่วยอธิบาย ห้า หน้าที่หลักของมันอีกทีได้ไหมครับ ว่ามันช่วยองค์กรรับมือเรื่องพวกนี้ได้ยังไงบ้าง
ได้ค่ะ NIST C S F เนี่ยเขามี ห้า ฟังก์ชันหลักที่ทำงานเป็นวงจรต่อเนื่องกันนะคะ หนึ่ง คือ identify หรือระบุ คือต้องรู้ก่อนว่าองค์กรมีสินทรัพย์อะไรสำคัญบ้าง ข้อมูล ระบบ อุปกรณ์ แล้วมีความเสี่ยงอะไร จุดนี้สำคัญมากแต่ก็ยากนะคะ บางทีองค์กรยังไม่รู้เลยว่าตัวเองมีระบบอะไรบ้าง โดยเฉพาะพวก Shadow ไอ ที ที่แอบใช้กันเอง
ครับครับ
สอง คือ protect หรือป้องกัน อันนี้คือการนำมาตรการต่างๆ มาใช้เพื่อลดความเสี่ยง เช่น ใช้ firewall เข้ารหัสข้อมูล ควบคุมการเข้าถึง สาม คือ detect หรือตรวจจับ คือต้องมีระบบคอยดูว่ามีอะไรผิดปกติ หรือมีคนบุกรุกเข้ามาหรือยัง เมื่อไหร่ สี่ คือ response หรือตอบสนอง อันนี้คือพอเจอเหตุแล้วจะจัดการยังไงให้เป็นระบบ เช่น จำกัดความเสียหาย กำจัดต้นตอ และ ห้า คือ recover หรือกู้คืน คือวางแผนและฟื้นฟูระบบให้กลับมาใช้งานได้ปกติหลังเกิดเหตุค่ะ ทั้งหมดนี้ต้องทำงานด้วยกันนะคะ
มันเหมือนเตรียมพร้อมรอบด้านเลยนะ ตั้งแต่รู้จักตัวเอง ป้องกัน ตรวจเจอแก้ไขแล้วก็ฟื้นฟู แล้วในบ้านเราล่ะครับ มีหน่วยงานหรือกฎหมายอะไรที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงไหมครับ
มีค่ะ กฎหมายหลักเลยก็คือ พรบการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ซึ่งกฎหมายนี้ก็จัดตั้งหน่วยงานสำคัญขึ้นมา คือคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือกมช ที่ดูนโยบายภาพรวม แล้วก็มีสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือสกมช ชื่อย่อคือ เอ็น ซี เอส เอ เป็นหน่วยงานปฏิบัติการค่ะ
สกมชนี้ทำอะไรบ้างครับ
สกมช ก็จะทำหน้าที่ส่งเสริม กำกับดูแล แล้วก็รับมือเหตุการณ์ภัยคุกคามทางไซเบอร์ โดยเฉพาะกับหน่วยงานที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศ หรือที่เรียกว่า ซี ไอ ไอ นะคะ
ซี ไอ ไอ นี้เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่นระบบธนาคาร โรงพยาบาล ระบบไฟฟ้า โทรคมนาคมอะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งสคมช เขาก็จะกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยที่หน่วยงาน ซี ไอ ไอ เหล่านี้ต้องทำตาม
อ๋อ ชัดเจนเลยครับ มีทั้งกรอบสากลและกฎหมายในประเทศรองรับ ทีนี้มาดูมาตรการป้องกันเชิงเทคนิคที่สำคัญสำคัญกันบ้าง เรื่องการควบคุมการเข้าถึง access control โดยเฉพาะหลักการสิทธิน้อยที่สุด principle of least privilege เนี่ย มันสำคัญยังไงครับในทางปฏิบัติ
หลักการสิทธิ์น้อยที่สุดหรือ least privilege นี่เป็นหัวใจสำคัญของการป้องกันเชิงลึกเลยนะคะ แนวคิดง่ายๆเลยคือ อย่าให้สิทธิ์ใครเกินความจำเป็นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนใช้โปรแกรมหรือส่วนประกอบของระบบก็ตาม ควรจะได้สิทธิ์เข้าถึงข้อมูลหรือทำงานได้เฉพาะเท่าที่จำเป็นจริง ๆ เพื่อทำหน้าที่ของตัวเองให้เสร็จเท่านั้น
เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนพนักงานไม่ควรมีกุญแจไขได้ทุกห้อง
ใช่เลยค่ะ ควรมีแค่กุญแจห้องทำงานตัวเอง กับห้องอื่นที่ต้องใช้จริง ๆ เท่านั้น ไม่ใช่ให้ master key ไปเลย
แล้วประโยชน์หลักๆ ของมันคืออะไรครับ ทำไมต้องจำกัดสิทธิ์ขนาดนั้น
ประโยชน์หลักคือการจำกัดความเสียหายหรือ damage limitation ค่ะ สมมติว่าบัญชีผู้ใช้ธรรมดาคนหนึ่งโดนแฮ็กไป ถ้าเขามีสิทธิ์แค่เท่าที่จำเป็น แฮกเกอร์ก็จะเข้ามาทำอะไรได้ในวงจำกัดเท่านั้น
อ๋อ เข้ามาได้แค่ส่วนของคนนั้น
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดผู้ใช้คนนั้นดันมีสิทธิ์เป็นแอดมินเลย ทั้งทั้งที่งานประจำวันไม่จำเป็นต้องใช้ แฮกเกอร์ก็จะยึดระบบทั้งหมดได้ง่ายขึ้นเยอะเลย นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันความผิดพลาดแบบไม่ตั้งใจจากผู้ใช้เองด้วยนะคะ การนำไปใช้อาจจะยุ่งยากหน่อยที่ต้องมานั่งคิดว่า ใครต้องใช้อะไรบ้าง แต่ผลตอบแทนด้านความปลอดภัยนี้คุ้มค่ามากค่ะ
จริงด้วยครับ บางทีเราก็นึกถึงแต่แฮกเกอร์ ลืมไปว่าความผิดพลาดของเราเองก็เปิดช่องได้ ถ้ามีสิทธิ์เยอะไป แล้วอีกเรื่องที่มาคู่กันเลยคือ การยืนยันตัวตนหลายปัจจัย หรือ เอ็ม เอฟ เอ ทำไมแค่ password มันถึงไม่พอแล้วครับยุคนี้
โอ้โห password อย่างเดียวนี่จุดอ่อนเยอะเกินไปแล้วค่ะสมัยนี้ ทั้งเรื่องคนตั้งง่ายๆ เดาได้ ใช้ซ้ำๆกันหลายเว็บ หรือที่แย่คือข้อมูล password รั่วไหลจากเว็บต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยมาก
ข่าวออกตลอดเลย
ใช่ค่ะ เอ็ม เอฟ เอ เลยเข้ามาเป็นเหมือนเออปราการด่านที่ สอง โดยบังคับให้ผู้ใช้ต้องแสดงหลักฐานยืนยันตัวตนมากกว่า หนึ่ง อย่างจากประเภทที่ต่างกัน ก็คือสิ่งที่คุณรู้ เช่น Password PIN สิ่งที่คุณมี เช่น มือถือรับ โอ ที พี อุปกรณ์โทเค็น Smart Card แล้วก็สิ่งที่คุณเป็น เช่น ลายนิ้วมือ สแกนม่านตา ใบหน้า
ต้องใช้สองอย่างขึ้นไป
ใช่ค่ะ อย่างน้อย สอง ปัจจัย เช่น รู้ password และมีมือถือรับ โอ ที พี ทำให้ต่อให้ password หลุดไป คนร้ายก็ยังเข้าระบบไม่ได้ ถ้าไม่มีมือถือเราอยู่ในมือค่ะ
ฟังดูปลอดภัยขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ก็แอบนึกถึงตอนรีบๆเหมือนกันนะ ต้องรอ โอ ที พี ต้องควักโทเค็น มันมีวิธีทำให้สมดุลไหมครับ ระหว่างความปลอดภัยกับความสะดวก หรือว่ายังไงก็ต้องเลือกความปลอดภัยก่อน
เป็นประเด็นที่ดีเลยค่ะ เรื่องความสมดุลระหว่าง security กับ convenience นี่เป็นสิ่งที่ต้องคิดตลอดเวลาในการออกแบบระบบนะคะ จริง ๆ แล้ว เอ็ม เอฟ เอ ก็มีหลายรูปแบบค่ะ บางระบบอาจจะจำอุปกรณ์ที่เข้าใช้บ่อยๆ แล้วไม่ต้องถาม เอ็ม เอฟ เอ ทุกครั้ง
อ๋อ แบบนั้นก็สะดวกขึ้น
ค่ะ หรือใช้ push notification ให้กดยืนยันบนมือถือ ซึ่งก็ง่ายกว่ากรอก โอ ที พี หรือบางทีก็อาจจะใช้ เอ็ม เอฟ เอ เฉพาะตอนทำธุรกรรมสำคัญสำคัญเท่านั้น แต่โดยหลักการแล้วนะคะสำหรับบัญชีที่สำคัญมาก ๆ เช่นบัญชีธนาคาร อีเมลหลัก หรือบัญชีแอดมินเนี่ย ความปลอดภัยมักจะต้องมาก่อนเสมอค่ะ ความไม่สะดวกนิดหน่อยแลกกับการป้องกันความเสียหายร้ายแรงถือว่าคุ้มค่านะคะ
เห็นด้วยเลยครับ โดยเฉพาะบัญชีสำคัญสำคัญ ยอมลำบากนิดหน่อยดีกว่าแน่นอน ทีนี้อีกเครื่องมือสำคัญในการปกป้องข้อมูลก็คือ การเข้ารหัสหรือ encryption ช่วยอธิบายหลักๆ หน่อยครับ ว่ามันช่วยปกป้องข้อมูลยังไง
การเข้ารหัสหรือ encryption นะคะ มันคือกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ในการแปลงข้อมูลที่เราอ่านออกหรือ plain text เนี่ย ให้กลายเป็นข้อมูลที่อ่านไม่ออกหรือ cipher text โดยใช้สูตรคำนวณที่เรียกว่าอัลกอริทึม แล้วก็มีค่าลับที่เรียกว่ากุญแจ key ถ้าไม่มีกุญแจที่ถูกต้องก็จะไม่สามารถแปลงข้อมูล cipher text กลับไปเป็น plain text ได้ค่ะ
เหมือนใส่กุญแจล็อกข้อมูลไว้
ใช่เลยค่ะ ไม่ว่าข้อมูลนั้นจะเก็บอยู่ในฮาร์ดดิสก์เฉยๆ Data at rest หรือกำลังส่งผ่าน Network Data in Transit ถ้ามันถูกเข้ารหัสไว้ ต่อให้โดนดักจับไป หรือฮาร์ดดิสก์โดนขโมย คนร้ายก็เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ค่ะ
แล้วที่เห็นมีพูดถึงแบบ symmetric กับ asymmetric บ่อยๆ มันต่างกันยังไงครับ ในการใช้งานจริง
ต่างกันหลักๆที่กุญแจที่ใช้ค่ะ การเข้ารหัสแบบสมมาตรหรือ symmetric เนี่ย จะใช้กุญแจดอกเดียวกันทั้งตอนเข้ารหัสและถอดรหัส
เหมือนล็อกเกอร์ใช้กุญแจดอกเดียวเปิดปิด
ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย ข้อดีคือมันทำงานเร็วมาก เหมาะกับเข้ารหัสข้อมูลใหญ่ ๆ เช่น ไฟล์วิดีโอ หรือการสื่อสารต่อเนื่อง แต่ข้อเสียใหญ่เลยคือ แล้วจะส่งกุญแจลับดอกนั้นไปให้ผู้รับอย่างปลอดภัยได้ยังไง ถ้าส่งไปตรงๆ ก็อาจจะโดนดักฟังได้
อ๋อ ปัญหาคือตอนส่งกุญแจนี่เอง แล้วแบบอาสมมาตร asymmetric หรือที่เรียกว่า public key cryptography เข้ามาแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
แบบอสมมาตรหรือ asymmetric เนี่ยจะใช้กุญแจคนละดอกที่ทำงานคู่กันค่ะ คือกุญแจสาธารณะ public key กับกุญแจส่วนตัว private key กุญแจสาธารณะหรือ public key เนี่ยเราแจกให้ใครก็ได้เลยค่ะ ใครอยากส่งข้อมูลลับมาให้เรา ก็ให้ใช้ public key ของเราเข้ารหัสข้อมูลนั้น
แล้วใครถอดได้
ข้อมูลที่ถูกเข้ารหัสด้วย Public Key จะถอดได้ด้วย Private Key ที่คู่กันเท่านั้นค่ะ ซึ่ง Private Key นี่เราต้องเก็บเป็นความลับสุดยอดห้ามให้ใครรู้เด็ดขาด เปรียบเหมือนตู้ไปรษณีย์หน้าบ้านเราอะค่ะ ใครๆ ก็เอา Public Key ไปหย่อนจดหมายที่เข้ารหัสแล้วเข้าตู้เราได้ แต่มีแค่เราคนเดียวที่มี Private Key ไขเปิดตู้อ่านจดหมายได้
อ๋อ เข้าใจเลย ใช้ Public Key เข้ารหัส ใครๆ ก็ทำได้ แต่ต้องใช้ Private Key เจ้าของถึงจะถอดได้
ใช่ค่ะ มันแก้ปัญหาเรื่องการส่งกุญแจลับของแบบ Symmetric ได้ แต่ข้อเสียคือกระบวนการมันจะช้ากว่าแบบ Symmetric มากค่ะ
แล้วปกติในระบบจริง เขาใช้ผสมกันไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้ผสมกันเรียกว่า Hybrid Encryption เช่นเวลาเราเข้าเว็บ เอช ที ที พี เอส เนี่ย ระบบจะใช้ Asymmetric เพื่อตกลงกุญแจ Symmetric ชั่วคราวกันอย่างปลอดภัยก่อน พอได้กุญแจ Symmetric ที่รู้กันสองฝั่งแล้ว ก็จะเปลี่ยนไปใช้ Symmetric ในการเข้ารหัสข้อมูลทั้งหมดที่ส่งหากันหลังจากนั้นค่ะ
อ๋อ เอาข้อดีของทั้งสองแบบมารวมกันนี่เอง ฉลาดมากครับ นอกจากการเข้ารหัสแล้ว อีกเทคนิคที่ช่วยจำกัดความเสียหายได้ดีคือ การแบ่งส่วนเครือข่าย Network Segmentation อันนี้แนวคิดคืออะไรและช่วยป้องกันยังไงครับ
แนวคิดหลักก็คือ แทนที่จะปล่อยให้อุปกรณ์ทุกอย่างในองค์กรเชื่อมต่อถึงกันได้หมดในเครือข่ายใหญ่ ๆ เครือข่ายเดียว เราก็แบ่งเครือข่ายนั้นออกเป็นส่วนย่อยๆ หรือ segments หรือ zones ที่แยกจากกัน เหมือนเรากั้นห้องในตึกอะค่ะ
ครับครับ
แล้วก็ใช้กำแพง อาจจะเป็น firewall หรือ access control list บนเราเตอร์ ควบคุมการสื่อสารระหว่างห้องเหล่านั้น ว่าใครคุยกับใครได้บ้าง ประโยชน์คือ ถ้าห้องใดห้องหนึ่งโดนบุกรุก เช่นเซิร์ฟเวอร์แผนกบัญชีติดมัลแวร์ ความเสียหายก็จะจำกัดอยู่แค่ในห้องนั้น
ไม่ลามไปห้องอื่น
ใช่ค่ะ ผู้บุกรุกจะไม่สามารถเคลื่อนที่ หรือที่เรียกว่า lateral movement ไปยังห้องอื่น ๆ เช่น เครือข่ายฝ่ายบุคคล หรือฐานข้อมูลลูกค้าได้ง่าย ๆ หรือทำได้ยากขึ้นมากค่ะ
เหมือนสร้างกำแพงกันไฟไม่ให้ลามไปทั่วตึกนั่นเอง แล้วเทคนิคที่ใช้แบ่งส่วนนี่มีอะไรบ้างครับ เห็นมีพูดถึง วี แลน กับ ดี เอ็ม ซี
ค่ะ วี แลน หรือ Virtual Local Area Networks เนี่ย เป็นวิธีแบ่งเครือข่ายทางตรรกะ ใช้ซอฟต์แวร์บนสวิตช์เครือข่ายจัดการ ถึงแม้อุปกรณ์จะเสียบอยู่บนสวิตช์ตัวเดียวกัน ก็กำหนดให้อยู่คนละ วี แลน หรือคนละเครือข่ายย่อยได้ แยกการสื่อสารกัน ส่วน D M Z หรือ Demilitarized Zone หรือเขตปลอดทหารเนี่ย เป็นโซนพิเศษที่มักจะสร้างขึ้นมาระหว่างเครือข่ายภายในที่เชื่อถือได้ กับเครือข่ายภายนอกที่ไม่น่าเชื่อถือ อย่างอินเทอร์เน็ต
เอาไว้ทำอะไรครับ D M Z
มีไว้สำหรับวางเซิร์ฟเวอร์ที่จำเป็นต้องเปิดให้คนข้างนอกเข้าถึงได้ค่ะ เช่นเว็บเซิร์ฟเวอร์ เมลเซิร์ฟเวอร์ การวางไว้ใน D M Z ก็เพื่อเป็นกันชนค่ะ ถ้าเซิร์ฟเวอร์ใน D M Z โดนเจาะ ผู้โจมตีก็จะยังเจอกำแพง firewall อีกชั้น ก่อนที่จะเข้าถึงเครือข่ายภายในที่มีข้อมูลสำคัญได้ค่ะ
เป็นการออกแบบสถาปัตยกรรมเพื่อความปลอดภัยโดยเฉพาะเลยนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเรามีครบเลย ทั้งกรอบการทำงาน การควบคุมสิทธิ์ การเข้ารหัส แบ่งส่วนเครือข่ายอย่างดี แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันมันก็ยังเกิดขึ้นได้อยู่ดี เช่น โดนรันซอมแวร์โจมตีสำเร็จ หรือระบบล่มจากภัยธรรมชาติ ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ ตรงนี้ต้องพูดถึงการตอบสนองต่อเหตุการณ์หรือ incident response แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะป้องกันดีแค่ไหน มันไม่มีระบบไหนปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ดังนั้นการเตรียมพร้อมตอบสนองเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยสำคัญไม่แพ้การป้องกันเลย Incident Response หรือ ไอ อาร์ คือกระบวนการที่เป็นระบบที่มีการวางแผนและซักซ้อมไว้ล่วงหน้า เพื่อจัดการกับเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
เป้าหมายคือลดผลกระทบ
ใช่ค่ะ ลดผลกระทบและความเสียหายให้น้อยที่สุด แล้วก็ฟื้นฟูระบบให้กลับมาปกติให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ขั้นตอนหลักๆ ของกระบวนการ ไอ อาร์ มีอะไรบ้างครับ ตามแนวทางที่พูดถึงกันบ่อยๆ อย่าง NIST
ตาม NIST I R Life Cycle นะคะ มี หก ขั้นตอนหลักๆ ค่ะ หนึ่ง. Preparation หรือการเตรียมการ อันนี้ทำก่อนเกิดเหตุเลย คือวางแผน ตั้งทีม ไอ อาร์ กำหนดหน้าที่ เตรียมเครื่องมือ เอกสาร แล้วก็ซักซ้อมแผนค่ะ สอง. Detection and Analysis การตรวจจับและวิเคราะห์ คือพอมีสัญญาณเตือนต้องเช็คให้แน่ใจว่าเกิดเหตุจริงไหม รุนแรงแค่ไหน เกิดอะไรขึ้น ใครโดนผลกระทบบ้าง สาม. Containment การจำกัดความเสียหาย คือต้องหยุดไม่ให้เหตุการณ์มันลามไปมากกว่านี้ เช่น ตัด network เครื่องที่ติดไวรัส บล็อก ไอ พี คนร้าย
หยุดเลือดก่อน
ใช่ค่ะ สี่. Eradication การกำจัดภัยคุกคาม พอคุมสถานการณ์ได้แล้วก็ต้องกำจัดต้นตอ เช่น ลบแมลแวร์ ปิดช่องโหว่ เปลี่ยนรหัสผ่าน ห้า. Recovery การกู้คืน คือนำระบบที่สะอาดปลอดภัย กลับมาให้บริการตามปกติ ซึ่งอาจจะต้องกู้ข้อมูลจาก backup ค่ะ และ หก. Post Incident Activity หรือกิจกรรมหลังเหตุการณ์ หรือ lessons learned คือมาทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้น อะไรทำได้ดี อะไรต้องปรับปรุง เพื่อพัฒนา ไอ อาร์ และการป้องกันต่อไปค่ะ
ฟังดูเป็นกระบวนการที่ต้องทำอย่างรวดเร็ว มีสติ และเป็นระบบมาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งในขั้นตอน recovery ที่ว่าต้องกู้คืนเนี่ย การมีข้อมูลสำรองหรือ backups ที่ดี คงเป็นเหมือนตาข่ายนิรภัยสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ
สำคัญที่สุดเลยค่ะ การมี backup ที่เชื่อถือได้ แล้วก็มีการทดสอบกู้คืน อย่างสม่ำเสมอเนี่ย เป็นเหมือนกรมธรรม์ประกันภัยสำหรับข้อมูลและระบบเราเลยค่ะ ในสถานการณ์แย่ๆ เช่น โดน ransomware เข้ารหัสหมดเลย หรือฮาร์ดดิสก์พัง หรือภัยพิบัติ ถ้าเรามี backup ที่ดี เราก็จะกู้คืนระบบแล้วข้อมูลกลับมาได้ทำให้ธุรกิจเดินต่อได้
แต่ถ้าไม่มีนี่คือ
ถ้าไม่มี backup หรือมีแต่กู้ไม่ได้เนี่ย ความเสียหายอาจจะถึงขั้นทำให้องค์กรต้องปิดตัวไปเลยก็ได้นะคะ
อืมสำคัญจริง ๆ แล้วการสำรองข้อมูลเองก็มีหลายแบบใช่ไหมครับ เห็นมี full incremental differential มันต่างกันยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ แต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป Full Backup ก็คือการคัดลอกข้อมูลทั้งหมดทุกครั้ง อันนี้ง่ายสุดตอนกู้คืนเพราะมีครบในชุดเดียว แต่ก็จะใช้เวลาและพื้นที่เก็บเยอะสุด Incremental Backup คือสำรองเฉพาะข้อมูลที่เปลี่ยนแปลง นับตั้งแต่การสำรองครั้งล่าสุด ไม่ว่าจะเป็น Full หรือ Incremental ก่อนหน้า อันนี้จะสำรองเร็ว ประหยัดที่มาก แต่ตอนกู้จะซับซ้อนหน่อยต้องใช้ Full ล่าสุดบวกกับ Incremental ทุกตัวตามลำดับ
ต้องไล่เก็บทีละส่วน
ใช่ค่ะ ส่วน differential backup คือสำรองข้อมูลทั้งหมดที่เปลี่ยนแปลง นับตั้งแต่การทำ full backup ครั้งล่าสุดเสมอ อันนี้จะใช้พื้นที่มากกว่า incremental แต่กู้คืนง่ายกว่า เพราะต้องการแค่ full ล่าสุดกับ differential ล่าสุดชุดเดียวพอค่ะ
การจะเลือกใช้แบบไหนก็ขึ้นอยู่กับนโยบายองค์กร
ถูกต้องค่ะ ขึ้นกับนโยบาย ความถี่ที่ต้องการสำรอง ระยะเวลาที่ยอมให้ระบบล่มได้หรือ อาร์ ที โอ แล้วก็ปริมาณข้อมูลที่ยอมให้หายได้หรือ อาร์ พี โอ ของแต่ละองค์กรค่ะ
รายละเอียดเยอะจริง ๆ นะครับ เรื่อง backup นี่ สรุปแล้ววันนี้เราได้เห็นภาพรวมของความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ที่มันกว้างและลึกกว่าที่คิดนะครับ ตั้งแต่ภัยคุกคามที่ไม่ได้มาจากแค่แฮกเกอร์ แต่มีอุบัติเหตุ ระบบพลาด ภัยธรรมชาติด้วย ไปจนถึงหลักการป้องกันที่ต้องทำอย่างเป็นระบบ ทั้งใช้กรอบการทำงาน ควบคุมสิทธิ์เข้ารหัส แบ่งส่วนเครือข่าย เตรียมพร้อมตอบสนอง และก็เรื่อง backup
ถูกต้องค่ะ และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันต้องอาศัยทั้งเทคโนโลยีที่ดี กระบวนการที่ชัดเจน และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือคนค่ะ ความตระหนักรู้หรือ awareness แล้วก็การปฏิบัติตามนโยบายของผู้ใช้งานทุกคนในองค์กรเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากเลยนะคะ ในการลดความเสี่ยงโดยเฉพาะพวก phishing หรือการทำพลาดโดยไม่ตั้งใจ
เรื่องคนนี่สำคัญจริง ๆ
ค่ะ การสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยหรือ security culture จึงเป็นเรื่องที่ทุกองค์กรควรให้ความสำคัญ ควบคู่ไปกับการลงทุนด้านเทคโนโลยีเลยค่ะ
จริงอย่างยิ่งเลยครับ ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ ว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างที่เรามองว่ามันละเอียดอ่อนที่สุดเลย และเรามีวิธีปกป้องมันยังไงบ้าง แล้วก็มีพฤติกรรมออนไลน์อะไรบ้าง ที่เราอาจจะปรับเปลี่ยนได้ง่าย ๆ เพื่อลดความเสี่ยงส่วนตัวลง ไม่ว่าจะเป็นการตั้งรหัสผ่านให้ยากขึ้น การเปิด เอ็ม เอฟ เอ กับบัญชีสำคัญสำคัญ การระวังเวลาคลิกลิงก์หรือโหลดไฟล์ หรือแม้แต่การคิดให้ดีๆ ก่อนจะแชร์ข้อมูลส่วนตัวต่างๆ บนโลกออนไลน์ ซึ่งมันก็ย้อนกลับไปที่หลักการพื้นฐานอย่าง need to know หรือการตระหนักรู้ถึงคุณค่าข้อมูลนั่นเองครับ
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับมาสำรวจตัวเองได้ดีมากเลยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ก็เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการเจาะลึกเรื่องราวที่ซับซ้อนแต่น่าสนใจนี้ และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ และพบกันใหม่ในการพูดคุยครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ